อยู่ถนน ทำมอเตอร์เวย์ขึ้นสนามบินสุวรรณภูมิ รถก็ติดหน่อย ก็มารอรับแม่บ้าน ตรงที่โรงแรมโกลเด้นเนสนะครับก็ดูสวยงาม พื้นที่สวยงามก็มีเครื่องบินมานะครับเครื่องบินเครื่องบิน ดูสวยงามแต่ยังไม่โผล่มาเลย นั่นแหละถ้ามาก็จะมาเดินมาทางนู้นแหละ แล้วก็ มาจุดนี้ก็คือ ลมพัดบรรยากาศดี ตรงช่องลมมาทางนี้ ก็มาตรงที่พระพรหม ทำได้สวยงามที่จอดรถ เป็นแนว แล้วก็มาถึง จุดนี้นะครับ ลมในบ้านยังไม่เดินออกมา ก็ประมาณนี้นะครับผม จืด มาโอ้ไปแล้วนน ไปแล้วครับอู้ลงไปโน่นเลยไกลๆ จะไปทางสนามบิน กำลังรอรอแม่บ้าน ก็ยังไม่โผล่นะครับ ก็ต้องรอต่อไป โอเคก็ได้เดินมาแล้วครับดูบรรยากาศได้สวยงาม ไปโน่นแม่บ้านเดินไปแล้ว แม่บ้านไปทางโน้น อ่ะเครื่องบินไปอีกลำนะครับจืดไปแล้วครับลำ ก็ ชืด โอ้ สวัสดีครับ กลับพร้อมกันเลย ก็ได้เดิน เจอกันแม่บ้านเจอกันนะคุยกันนะน้องมาแน่งมาแล้วครับ แล้วก็เดินมานะครับ พนักงานโกลเด้นพนักงานโรงแรม โกอาสวัสดีครับ มาแล้วโกลเด้นมีดกลับพร้อม กลับกลับพร้อมกันเลย
ไปเร็ววันนี้ได้กลับเร็ว
โอเคครับเท่านี้ก่อน